เรามาตามดีลของเคเฟรนตูรามกับลิเวอร์พูลกันหน่อย ตอนนี้มีความคืบหน้าอย่างมากนะครับ มีรายงานว่าลิเวอร์พูลเนี่ยรุกคืบมากๆเลยจะได้ตัวตูรามแล้วมาเติมกลาง อันนี้เป็นรายงานข่าวจากฟุตบอลทันเฟอร์นะครับ รายงานบอกว่าลิเวอร์พูลตอนนี้มีความคืบหน้าในการเจรจาคว้าตัวเคเฟรนตูรามกองกลางของนิสด้วยนะครับ แข้งวัย ยี่สิบสอง ปีคนนี้ต้องบอกว่าพานิสจบอันดับ เก้า ของตารางคะแนนลีกเอิงในฤดูกาลนี้ โดยลงเล่นไปทั้งหมด สามสิบห้า นัดครับ พร้อมทำไป สอง ประตูกับ สี่ แอสซิสต์ นอกจากนี้ครับเคเฟรนตูรามเนี่ยก็เพิ่งแจ้งเกิดได้ในทีมชุดใหญ่ของตราไก่ฝรั่งเศสเป็นที่เรียบร้อย แม้ได้ลงเล่นไปแค่นาทีเดียวในเกมที่ชนะเนเธอร์แลนด์นะครับด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อศูนย์ ก่อนหน้านี้ครับมีข่าวว่าลิเวอร์พูลเข้าเจรจาเพื่อคว้าตัวเคเฟรนตูรามมาเสริมทัพ ซึ่งคาดกันว่าจะมีค่าตัวราวๆ ห้าสิบสอง ล้านปอนด์นะครับ ไม่แค่นั้นครับรายงานก็บอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยคืบหน้าในการเจรจาคว้าตัวตูรามเป็นอย่างมากเลย เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในโปรเจกต์ยกเครื่องแดนกลางของลิเวอร์พูลในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้แบบชัดเจนมากๆไม่แค่นั้นครับรายงานก็บอกอีกนะว่าเปเชเนี่ยก็ให้ความสนใจเคเฟรนตูรามด้วยเหมือนกัน แต่ดูเหมือนว่านักเตะเนี่ยอยากย้ายมาเล่นที่แอนฟิลด์มากกว่านะครับ ไม่หมดแค่นั้นครับมีข่าวว่าลิเวอร์พูลใกล้จะได้ตัวอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ด้วยกองกลางจากไบรตันนะครับราคาราวๆ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์นะโอ้โหสูงจัดเลยนะครับ ต้องมาตามครับแหละว่าจะเป็นยังไงต่อไปสำหรับดีลของเคเฟรนตูรามกับลิเวอร์พูลนะครับตอนนี้มีความคืบหน้ารุกคืบเป็นอย่างมากเลยที่ลิเวอร์พูลจะได้ตัวเขา